Isuzu mu7 3.0 เกียร์ออโต้รุ่น Choiz ภายในสีดำ ปี 2012 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถครอบครัวสภาพสวย น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยเลยค่ะ ภายในสปอร์ตอีกต่างหากนะคะ เป็นรุ่นพิเศษ ภายในสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แอร์แบ็กกุญแจรีโมท เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ 8,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 16,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ได้เบาะ 3 แถว กว้างสุดๆ นั่งสบายสุดๆ เลยค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ เบาะหลังพับได้ขนของได้เยอะค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ กว้าง มีแอร์ตอนบน แล้วก็มีทีวีด้วยค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ สภาพดีสุดๆ ได้เครื่องยนต์ 3,000 ซีซี ดีเซลค่ะ เป็นเครื่องยนต์ i-Tech แล้วนะคะ VGS Turbo แล้วค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า SIAMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ